สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการกดไลค์นะครับแต่เป็นไลค์ชาวต่างชาตินั่นเองนะครับ ที่จะมากดไลค์ทำยังไงนั้นก็มาดูกันเลยนะครับ วันนี้ก็อย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า smmdollar.com แบบนี้นะครับ Enter ไปได้เลยนะครับเว็บไซต์ใช้งานจะขึ้นทันทีแต่ถ้าใครยังไม่ขึ้นนะครับ ก็กดลิงก์แรกได้เลยนะครับ มันจะมีเนาะหัวข้อแรกนะครับที่พิมพ์ไปแล้วเจอชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านเนาะ ก็ทำการลงชื่อใช้ได้เลยนะครับ ถ้าใครมีนะ แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ มาสมัครใช้งานตัวนี้ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับทำการกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับ ทั้ง 4 อย่างนี้เนาะอีเมลก็มั่วได้นะครับ ชื่อผู้ใช้ก็มั่วได้ไปเลยนะครับเนาะเอาเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้กันด้วยทำการสมัครใช้งานได้เลยนะครับแล้วผมจะมาลงชื่อเข้าใช้กัน เมื่อเราล็อกอินมานะครับ ก็ให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับ หมวดหมู่มีให้เลือกเยอะแยะเลยนั่นเองนะครับหลักๆก็จะเป็น Facebook YouTube นะครับ TikTok Instagram เห็นปะแล้วก็จะเป็น Line นะครับ Telegram นะครับ Twitter ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยในแต่ละหมวดหมู่นะครับ ก็จะเพิ่มไม่เหมือนกันเนาะทุกคนสามารถเลือกได้เลยนะครับเขาจะเขียนบอกหมดทุกอย่างเลยอย่างเช่น Facebook ก็จะเป็นเพิ่มคอมเมนต์แชร์โพสต์นะครับ คนดูไลฟ์สตรีมเพิ่มคนเข้ากลุ่มรีวิวแฟนเพจนะครับ อันนี้คร่าวๆเนาะจะเป็นเพิ่มผู้ติดตามแชร์โพสต์บันทึกนะครับ มีบันทึกด้วยนะครับของ TikTok นะครับ ถูกใจคอมเมนต์อะไรต่างๆเลย คนไทยไม่คนไทยนะครับ ก็หมดเลยผมก็จะมาตัวนี้นะครับหัวข้อเพิ่มไลค์โพสต์และดูตรงบริการทุกคนเลือกเลยนะครับว่าต้องการบริการตัวไหนนะ ผมก็จะเอาเป็นบริการตัวแรกแล้วกันนะครับเนาะ พอเราเลือกบริการแล้วนะครับ ก็เจอคำอธิบายกับหมายเหตุตรงนี้ให้ทุกคนหยุดอ่านกันก่อนนะอันนี้จำเป็นนะครับ เผื่อเราทำอะไรผิดไปนะครับ เขาก็จะมีคำเตือนนะครับ ว่าไม่ใส่ลิงก์ผิดไม่คืนเงินนะครับ หรือว่าไม่ได้ว่าความเร็วแล้วเปลี่ยนไปเนาะประมาณนี้เขาจะเตือนหมดเลย แล้วเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ลิงก์ก็ง่ายๆเลยนั่นเองนะครับ เป็นลิงก์โพสต์นั่นเอง ผมจะโพสต์นี้นะที่มียอดไลค์น้อยนะครับ กดไปที่วันที่และเวลาของโพสต์นั้นปรับโพสต์ของท่านเป็นสาธารณะนะครับ ให้ทำการก๊อปลิงก์ด้านบนแล้วเอาไปวางได้เลยแล้วเจอหัวข้อจำนวนนะครับ อันนี้คือจำนวนยอดไลค์นะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่ม ผมก็จะปั๊มขั้นต่ำไปนะครับเขาเขียนอยู่นะครับ ขั้นต่ำ30เนาะ พอค่าใช้จ่ายขึ้นมาทุกคนนะครับ กดส่งไปเลย ระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับ ว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดไลค์เพิ่มขึ้นเนาะ ง่ายๆเลยนะครับ มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองแล้วใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับในวันที่ทำการรอยอดไลค์เพิ่มขึ้นขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะ จะมีบอร์ดการสั่งซื้อบอก เลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ สามารถแจ้งเขาได้เลยนะครับ เพียงแค่ก๊อปเลขออเดอร์ตัวนี้ไปเนาะแล้วก็แจ้งเขาไปเลยนะครับ แล้วจะมีหัวข้อลิงก์วันที่และเวลาค่าใช้จ่ายปริมาณนะครับ บริการนะครับสถานะก็มีบอกหมดเลยนะครับ ในหัวข้อนี้หัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับการเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ 4 ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับแล้วก็คริปโตแล้วก็ Perfect Money นะครับในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสแกน QR Code นะครับก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับแค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน QR Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสแกน QR Code นะ เอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะจนกว่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอย่างที่ต้นคลิปนะครับทำไปเนาะมันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ และหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ Copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 3% นะครับเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ 3% ตรงนั้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ SMM Dollar นะครับ ก็หมดแล้ว ขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับแล้วครับตอนนี้ยอดไลค์ก็ได้ทำการเพิ่มขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น 135 แล้วแบบนี้เลยก็รวดเร็วกันจริงๆนะครับ แนะนำเว็บไซต์แป๊บเดียวเองถ้าใครน่าสนใจปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามหรือปั๊มอะไรต่างๆนะครับหรือเพิ่มแชร์เพิ่มอะไรของแพลตฟอร์ม Facebook หรือจะมาใช้บริการแพลตฟอร์มตัวอื่นนะครับ ก็สามารถมาใช้งานที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยเนาะลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็ลิงก์ใช้งานเว็บไซต์กับลิงก์สมัครก็ลิงก์เดียวกันเลยนะครับ สามารถกดมาได้เลยวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ